สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie94Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ oracle นะคะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาบางแสน มาดูไพ่ยิปซีที่บางแสนนะคะ อ่ะอย่านอกเรื่องนักเลย เรามาทำ topic นะคะ random ในหัวข้อที่ว่า สำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ตอนนี้เป็นอย่างไร สำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ตอนนี้เป็นเช่นไร เหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะมาเช็คพลังงานกันก่อนนะคะ ว่าพลังงานเป็นยังไง ฝั่งนี้เป็นผู้หญิงผู้ชายได้หมดนะคะ ความรู้สึกอาจจะสลับฝั่งกันก็ได้เป็น vice versa นะคะ เดี๋ยวเราจะดูพลังงานนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เหตุการณ์นี้อาจจะเป็นเรื่องในอดีตอนาคตปัจจุบันที่กำลังจะเกิดขึ้นก็ได้ ใบแรกนะคะ Five of Swords Page of Wands สองไม้นะคะ The Star Ace of Pentacles นะคะ ก็คือลักษณะความสัมพันธ์ไม่ใช่ลักษณะความสัมพันธ์ ลักษณะพลังงานนะคะ จะเป็นคนที่อยู่ใน ธาตุลมธาตุลมธาตุไฟนะคะ ธาตุลมธาตุไฟแล้วก็ธาตุดินนะคะ ก็จะมีธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ ธาตุดินนะคะ ก็จะมีกันมังกรพฤษภนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ลักษณะ ไม่คุณก็เขานะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ใช้ความคิดจะเป็นส่วนใหญ่นะคะ การกระทำ จะออกมาจากความคิดซะเยอะ แล้วก็คุณเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดูดีในวงสังคมนั้นๆของคุณนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยมันจะมีการรอคอยกันด้วยนะคะ มันมีการรอคอย แต่รู้สึกตัวเขาคนนั้นน่ะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดเยอะ คิดแยะ คิดมาก คิดมาย มีเรื่องให้คิด คุณและเขาเนี่ยจะมองผ่านกันทางไกลๆนะคะ คุณเนี่ยน่าจะเป็น The Star เป็นคนที่คล้ายๆกับว่าเป็นคนที่ดูดีในวงสังคม แล้วก็ เหมือนกับแบบว่าเขาก็รู้สึกดีกับคุณด้วยนะคะเขาจะมองคุณในลักษณะแบบนั้น เดี๋ยวมาดูว่า จะเป็นยังไงต่อนะคะ สำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไพ่ปลิว ลมแรงไพ่ปลิว โอเค เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ ก็คือ เท่าที่ดูนะคะ คุณกับเขาเนี่ย มันมีการที่ว่า เขาค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกกับคุณเยอะนะเพียงแต่ว่าตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เก็บความรู้สึกไม่ค่อยแสดงออกการแสดงออกของเขาเนี่ยเขาจะ เก็บไว้ในใจซะมากกว่าเพราะว่า เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกเท่าที่ดูอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บความรู้สึกแต่รู้สึกดีนะคะ เขาเป็นคนที่รักความมั่นคงนะคะรักความมั่นคงชอบที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเสมอมี passion กับงานแต่ตัวคุณเองอ่ะเท่าที่ดูนะเหมือนกับคุณอ่ะมีความกังวลในความสัมพันธ์เนี้ย คล้ายๆกับว่าไม่มั่นใจว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันจะเป็นในรูปในลักษณะแบบไหนนะแต่ตัวเขาน่ะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดบวกนะเขาไม่ค่อยที่จะกังวลหรืออะไรเหมือนกับเป็นคนที่อยู่เป็นอ่ะไปไหนก็มีคนรักคนเมตตาอะไรเงี้ยอยู่เป็นนะคะ มีความรื่นเริงอะไรอยู่ในนั้นนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่ายังไงต่อนะคะ ยังไงต่อ คุณกับเขาเนี่ยคิดว่ามีการได้รู้จักกันแล้วนะคะ มีการได้รู้จักกันแล้ว มีการที่แอบส่องแอบมองกันแล้วนะคะ พี่แดงตามมาถึงบางแสนเลยเหรอคะ พี่แดงเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะนี่ไงเวลานั่นอ่ะจะโชว์มาดแบบเต้แบบไม่สนอ่ะไม่สนใจเหมือนก็แบบเวลามาหรืออะไรอ่ะจะค่อนข้างที่จะแบบเก็บทรงนิดนึงนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวคุณก็เป็นคนที่ร่าเริงอยู่แล้วนะร่าเริงสดใสคุณทำงานเก่งคุณก็จะอยู่ในลักษณะต่างคนต่างเก่งอ่ะ ต่างคนต่างเก่งแต่คุณจะออกแนวร่าเริงไอ้นี่จะออกแนวขรึมๆนิดนึง คุณและเขาเนี่ยจะใช้เซนส์ในการคุยกันนะคะเขาก็จะเซนส์แรงเหมือนกับแบบน่าจะนั่งสมาธิหรืออะไรด้วยนะส่วนคุณน่ะจะเป็นคนที่มีเซนส์โดยกำเนิดอยู่แล้วคุณน่าจะเป็นคนที่อยู่ในธาตุน้ำนะเท่าที่ดูน่าจะใช่ นี่ไงมันมีความรู้สึกดีด้วยกันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะคะรู้สึกดีเพียงแต่ คั่นอยู่ตรงกลางเขาจะใช้สื่อตอนกลางคืนคุณก็จะเวลาคุณจะนึกถึงเขาหรือคุณจะรู้สึกถึงเขาเนี่ยอยากถามอะไรเกี่ยวกับความรู้สึกเนี้ยหรือว่าไม่มั่นใจเกี่ยวกับตัวเขาในความรู้สึกเป็นยังไงคุณก็จะแบบประมาณว่าจะใช้เซนส์ของตัวเองอะในการคิดแล้วก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยมันยังไงกันนะอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวเรา มาดู เปิดจิตใต้สำนึกเขาอีกไหมโอเคนะ ลองมาเปิดจิตใต้สำนึกของคนคนนั้นซิคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไงคะ สองดาบ สองดาบนะคะ Page of Pentacles สี่เหรียญ 4ถ้วย 10เหรียญนะคะ ก็คือว่าตอนนี้เนี่ย ตัวเขาเนี่ยมีความกังวลใจนะตัวของคนที่คุณคุยด้วยนะคะ เขามีความกังวลใจ แอบเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นคนที่ระมัดระวังตัวเองพอสมควรแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ห่วงเนื้อห่วงตัวหรือว่าถ้าเป็นแบบมีความสัมพันธ์กันแล้วหรืออะไรเงี้ยเขาจะเป็นคนที่ขี้หึงมากนะหรือตัวคุณเองก็ได้อาจจะสลับฝั่งกันนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยตัวคุณเนี่ยมีความเบื่อมากนะคะ เพราะว่ายังไงอะ เข้าใจว่าตัวคุณอะมีการคิดถึงว่าการว่าจะคบกันหรืออะไรเนี่ยคุณคาดหมายไปถึงตัวที่เป็น10เหรียญเลยคือการที่ จะต้องมีความมั่นคงฐานะการเงินแล้วก็สามารถไปต่อกันเป็นแบบ long term อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนเนี้ยคุณไม่รู้อะไรเลย ว่าคนที่คุณคุยด้วย <laughs> เขาจะรู้สึกยังไงกับคุณคุณก็ได้แต่เป็นแบบว่า ก็อยากจะรู้สึกดีก็อยากจะมอบสิ่งนี้ให้แต่ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็เลยแบบ เหมือนกับแบบก้าวไปได้ขาหนึ่งแล้วก็ถอยหลังออกมา2ขาประมาณเนี้ยนะถอยหลังออกมา2ขาถอยหลังออกมา2ก้าว <laughs> เพื่อเก็บตัวเองนะคะเพื่อเก็บตัวเองเก็บความรู้สึกของตัวเองไว้ให้มันรู้สึกดีๆอย่างนั้นประมาณนั้นนะคะอ่ะแล้วยังไงต่อ เดี๋ยวไปดูความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ คนที่คุณแอบชอบอยู่อ่ะเขารู้สึกยังไงกับคุณ อ๋อ ก็ไม่แตกต่างนะเขาก็รู้สึกว่า เขาก็อยากสร้างความรู้สึกใหม่ๆอยากจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆอยากที่จะค่อยๆสร้างมาเห็นไหมจากเล็กเล็กเล็กแล้วก็ไปใหญ่ๆให้มันสืบเขาเรียกว่าไง สืบพันธุ์แล้วก็ขยายเติบโตกันไปค่อยๆหล่อเลี้ยงไปทีละน้อยเพียงแต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่นิ่งๆช้าๆแต่แบบ ให้มันมั่นคงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยส่วนตัวคุณก็บอกว่าโอ๊ยทำไมมันแบบจะชอบใครทั้งทีเนี่ยมันจะต้องอดทนขนาดนี้เลยเหรอจะต้องเก็บความรู้สึกมากมายอยากรู้ก็ไม่รู้จะถามก็ไม่กล้าถามแล้วจะยังไงเนี่ยคุณกับเขามันมีความแตกต่างกันด้วยอาจจะเป็นในด้านอายุ ศาสนาเชื้อชาติหรืออะไรต่างชาติต่างภาษากันได้นะคะใบนี้มีความแตกต่างแต่คุณน่ะเป็นผู้หญิงที่คล้ายๆกับว่า ใช้ความอ่อนนุ่มความอ่อนโยนน่ะในการที่แก้ปัญหาอะไรต่างๆถ้าเป็นด้านความสัมพันธ์เนี่ย คุณคนนี้นิ่งจริงแต่ตัวคุณน่ะก็จะใช้ความนิ่งของตัวเขาเนี่ยคุณก็จะไม่สะทกสะท้านเพียงแต่ว่าคุณอาจจะใช้การที่เป็นแบบความอ่อนนุ่มอ่อนโยนไปคุยกับเขาหรืออะไรเงี้ยซึ่งแล้วยังไงก็ไม่ได้คำตอบอยู่ดีอ่ะ เพราะว่าเวลาเขาทำงานเขาจะเป็นมาดอย่างนี้เขาจะขี้เก๊กมากคือวางทรงวางมาดเพราะว่าเป็นผู้บริหารจะมาทำตัวหล่อแหละหล่อแหละอย่างนี้ไม่ได้นะคะ คุณกับเขาเนี่ย แพนเข้าใจว่ามันเหมือนกับคนเดิมๆที่เคยรู้จักกันมาแล้วเมื่อในอดีตอะเห็นไหมเมื่อในอดีตแต่แบบเดินอาจจะเดินสวนไปสวนมาไม่ได้ทักกันหรือว่าอาจจะเคยมาเจอกันตอนเรียนแล้วก็แยกกันออกไปแล้วอีกทีนึงก็มาเจอกันประมาณนี้นะแล้วตอนนี้เนี่ยตัวเขาเนี่ย มีการแอบมองคุณอยู่ในทางไกลๆด้วยนะหรือว่าตอนนี้เนี่ยตัวเขาอะกำลังเครียดกับเรื่องงานหรืออะไรของเขาก็ได้แต่ในนั้นน่ะเขาก็มีคุณเนี่ย จะมีคุณอยู่ประมาณเนี้ยเข้ามาแทรกประมาณนี้เหมือนกับมีคุณอยู่ในสมองเขาบ้างพอสมควรนะคะแต่ยังไม่มากสักเท่าไหร่ แล้วยังไงอีกเขารู้สึกไงกับคุณอีก เอาเข้าจริงนะจริงๆอ่ะตัวเขาอ่ะ เหมือนกับแบบว่า เขารู้สึกดีกับคุณนะเหมือนกับเขามีความรู้สึกว่าคุณอ่ะเป็นอะไรที่สดชื่นสดใสแล้วก็บางครั้งคิดว่า ตัวเขาอ่ะบางทีมันกระด้างกระด้างอย่างเงี้ยใช่ไหมมันไม่มีอะไรมาเติมเต็มตัวเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะเขาจะมีการเดินทางตลอดเวลาต่างชาติแล้วก็เดินทาง เป็นตำรวจทหารสจ๊วตแอร์โฮสเตสก็ได้สลับด้านได้นะแอร์โฮสเตสฝั่งนี้เป็นผู้หญิงก็ได้นะคะ นะแล้ว การให้หรือการได้รับของความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันไม่เท่ากันเหมือนกับคุณน่ะคุณมีความ คล้ายๆกับว่าร่าเริงสดใสแล้วเวลาคุณเจอเขาคุณก็มีความรู้สึกว่า คุณก็อยากที่จะชัดเจนกับเขาก็คือ ก็ชอบอะก็ชอบแล้วยังไงอะก็อยากให้มันพัฒนาแต่ยังไงอีนี่ เขาจะเป็นคนที่เป็นแบบขี้กลัวพอเวลารู้สึกอะไรเยอะๆไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกนะพอรู้สึกเยอะๆไงนี่จะวิ่งหนีไปตั้งหลักก่อนวิ่งหนีไปตั้งหลักแต่ก็อยากได้อีกถ้วยหนึ่งเหมือนกันแต่ก็วิ่งหนีไปตั้งหลักแต่ก็อยากได้เห็นไหมมันเป็นอาการย้อนแย้งกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วจะเป็นยังไงต่อไปอะความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป คุณก็จะนั่งอยู่สวยๆของคุณแล้วตอนนี้นะอันนี้ตัดบทมาถึงตอนนี้นะคุณจะนั่งสวยๆนิ่งๆของคุณแม่แล้วคุณโคตรเหนื่อยอะบอกตรงโคตรเหนื่อยอะไม่อยากจับความรู้สึกใครแล้วไม่อยากตามใครแล้ว พอตามไปเสร็จมากๆมันเจ็บไงโคตรทรมานเลยแบบอะไรก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยสักอย่างไม่รู้อะไรเลยสักอย่างส่วนเขาก็เลยไง นั่งแล้ว เอ๊ะทำไมพักนี้มันเงียบๆหายๆไป เป็นอะไร ไม่ได้เล่นตัวแล้วไง เขามีความวุ่นวายใจนะกระสับกระส่ายแต่ไม่แสดงออก คุณก็ใช้วิธีการนี่ไงใช้จิตสัมผัสอีกเหมือนเดิมตามสไตล์คุณ เวลากลางคืนอาจจะนั่งแล้วก็นึกถึงว่า มันจะเป็นยังไงนะความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยมันได้แต่คุยคุยกันไปแล้วก็คุยกันมา ถามคำก็ตอบคำบางทีเราถามไป3ประโยคตอบมาอันเดียว อะไรประมาณนี้คือแบบหรือบางทีเราจะต้องเป็นฝ่ายทักเสมอคุณก็เซ็งอ่ะคุณก็เลยบอกว่าช่างมันเถอะ ถ้ามันจะเป็นแบบนี้ก็ช่างมันถ้ามันไม่มีความเท่าเทียมกัน เดี๋ยวคุณจะต้องได้รับความยุติธรรมหรือว่าคุณอยากได้ความสัมพันธ์ที่มันมีความยุติธรรมมากกว่านี้ก็คือถ้าคุณชอบใครก็อยากให้คนนั้นชอบตอบแล้วก็แสดงออกให้มันชัดเจนไม่ต้องมาแบบ นั่งคอยจับความรู้สึกหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกยังไงกับเรานะตอนนี้เขาอยู่ไหนแล้วเขาจะชอบเราไหมหรืออะไรคือคุณเซ็งมากเลยไง ซึ่งโดยปกติอะตัวคุณอาจจะเป็นคนค่อนข้างที่จะน่ารักร่าเริงและสดใสอยู่แล้วตรงนี้นะ energy คุณก็จะกลับมาแล้วตอนนี้จะกลับมา รู้สึกดีรู้สึกอะไรของคุณเนี่ยตอนนี้เนี่ยคุณก็มีความรู้สึกว่าโอ้ยบรรยากาศเดิมๆฉันไม่ไหวแล้วตอนแรกๆคุณแบบ เต็ม steam เลยแต่ตอนนี้ไม่แล้วเบื่อแล้วเอาเลยอยากจะเป็นอะไรเป็นเลยอยากจะทำตัวสงวนจนเท่จะไปอยู่ในถ้ำในเขาอะไรก็ไปคุณก็จะมองว่าอนาคตฉันยังไปอีกได้ไกลอ่ะ เดี๋ยวฉันก็ อยู่ของฉันแบบเนี้ยฉันก็มีงานทำอนาคตฉันก็มีแต่ถ้าคุณ พูดง่ายๆอ่ะคุณก็ไม่เคยจำเป็นจะต้องทำตัวถึงขนาดนั้นเลยก็ได้แต่ทำไมอ่ะก็ต้องทำถึงขนาดนี้กับคุณคุณก็คล้ายๆกับว่าเสียเซลล์อ่ะประมาณนั้นเสียเซลล์มันมีการเหมือนกับคุณกับเขาก็รู้จักกันนั่นแหละแต่ว่า เบื่อไง คุณเริ่มจะเดินออกมาแล้วนะจะเดินออกมามาอยู่ในที่ของคุณ คุณจะเดินออกมามาบางแสนเนี่ยแหละ <laughs> มาบางแสนนี่มากินไก่ข้าวเหนียวส้มตำแล้วเดี๋ยวก็อ่านไพ่เสร็จแล้วก็จะนอนแล้วนี่ไงจะอยู่ในที่แคบๆของคุณไงคุณไม่สนใจแล้วไงเพราะคุณคิดว่าโลกนี้มันก็มีอะไรสดใสอีกตั้งเยอะทำไมฉันจะต้องทำตัว ให้มัน สังกะตายต้องอยู่ในที่อับๆแคบๆขนาดนี้ด้วยอะร่าเริงสดใสสิอะไรมันก็ได้เข้ามาเงินทองเข้ามางานการเข้ามาคนดีๆเดี๋ยวก็เข้ามาเองเพราะว่าคุณ ก็เป็นคนที่คล้ายๆว่า มีความมั่นใจในตัวเองพอสมควรเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นเสี้ยวช่วงหนึ่งที่ว่าไปรู้สึกกับใครคนหนึ่งแล้ว ไม่มีอะไรตอบกลับมาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไม่แสดงออกเลยไงจะชอบ ชอบก็ชอบไม่ชอบก็บล็อก อะไรประมาณนี้แต่มันไม่บล็อกก็เลยไม่รู้ ได้แต่นั่งรอ เนี่ยโชคชะตา ฟ้ากำหนดไม่ค่ะ คุณจะไม่ใช่แบบนั้นกาลเวลามันมีค่าสำหรับคุณ คุณเป็นคนมีเสน่ห์อยู่แล้ว นะคุณเป็นคนมีเสน่ห์แล้วตอนนี้เนี่ยตัดบทมาทางฝั่งเขาตอนนี้เขามีการที่ทำงานหนักทำงานหนักมาก มีภาระอะไรเยอะนะ มีภาระเยอะ คุณจำได้ไหมของคุณก็มีถ้วยอย่างเงี้ยตอนที่คุณนั่งอ่ะ นั่งส่องเหมือนกันอ่ะเหมือนกับใช้จิตนึกอ่ะ นี่ไง ของคุณก็ใช้จิตนึกอย่างนี้เขาก็ใช้จิตนึกอย่างนี้ตอนนี้สลับด้านแล้วนะเขามารู้สึกแทนเมื่อวันที่คุณนิ่งเงียบ แล้วไงต่อ นี่จ้า ใจสลาย เมื่อวันที่เธอจากไป แห้งเลยครับ ทำอะไรไม่ถูก เล่นตัวดีนักสมน้ำหน้ามันไม่ใช่สมน้ำหน้าเขา ชอบทำตัวแบบไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้คิดถึงค่ะคิดถึงผู้หญิงที่ร่าเริงสดใสน่ารักมี passion รู้สึกเจ็บปวดเหลือเกินเจ็บปวดมากมาย เฝ้ารอให้มีการเปลี่ยนแปลง ทีนี้ก็คือมีความรู้สึกว่า เริ่มคิดถึงคนที่คอยมา ส่งข้อความคนที่คอยมาถามไถ่หรืออะไรจากที่ว่า ไม่สนใจ จะอยู่ในที่แคบๆของตัวเองแบบนี้ ตอนนี้อยากจะเปลี่ยนตัวเองใหม่ทำตัวเองใหม่ อยากจะไปในที่ที่ คนคนนั้นอยู่หรือคุณนั่นแหละ เพราะว่าตอนนี้เขามีความพร้อมนะรู้แก่ใจแล้วไงรู้สึกชอบรู้สึกรักนั่นแหละแต่ที่ผ่านมาเนี่ย ทำตัวให้มันแบบว่า เรื่องเยอะเรื่องมากคิดเกินกว่าเหตุ คุณก็มีความรู้สึกว่า ก็ไม่เป็นไรก็ถ้าไม่อยากให้อยู่ตรงนั้นก็ออกมาก็ได้ไปอยู่ตรงอื่นก็ได้ ถึงแม้การรอคอยมันได้รอคอยมาแล้วก็ไม่เป็นไร คิดว่า ถ้ามันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่ไง เคยผิดหวังอะไรมาแล้วต่างๆนอนไม่หลับปวดหัว คอยเฝ้ามองอะไรอยู่ทางไกลๆในตอนกลางคืนนี่คือบทบาทของคุณแต่ตอนนี้คุณจะปกป้องใจตัวคุณเองแล้วคุณจะอยู่กับตัวของคุณเองแล้ว แต่ในนั้นนะคุณก็คาดหวังเหมือนกันคาดหวังถึงความเป็นครอบครัวหรือใครก็ได้ที่เข้ามาแล้วสามารถชัดเจนกับคุณได้ตอนนี้เนี่ยคุณไม่สนคนคนนั้นแล้ว กลับฝั่งค่ะคุณจะเป็นอิสระและคุณจะร่าเริงอีกครั้งหนึ่ง แต่ตัดบทมาถึงคนคนนั้นอีกตอนนี้เขารู้สึกว่า เขาคิดถึงคุณ อยากให้บรรยากาศอย่างนั้นกลับมาอีกคือมีความรู้สึกว่า คล้ายๆกับว่าเสียดายกับสิ่งที่ผ่านมาที่เขากระทำไปกับคุณอ่ะคือไม่สนใจหรืออะไรคุณอ่ะ คิดถึงผู้หญิงคนที่มีความพร้อมขนาดเนี้ยผู้หญิงคนที่คอยใส่ใจเขาดูแลเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวคุณมีความรู้สึกอะฉันจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว มันผ่านมาแล้วฉันจะไม่ทำอย่างนั้นอีกแล้วนะ ปล่อยเลยคุณอยากร่าเริงกับใครคุณอยากจะไปคุยกับใครหรือว่าใครก็ได้ที่คิดว่าดีกว่าฉันอะไปเลยฉันไม่รอ ฉันจะไม่สนใจฉันจะหันหลังเก็บเงินจ้าไปทำหน้าที่เกาหลีเอ้ยไม่ใช่ <laughs> คุณจะเปลี่ยนตัวเองใหม่นะคะไปอยู่โลกใบใหม่ของคุณ จะทำงานมองไปในทิศทางที่กว้างไกลคล้ายๆกับว่าคุณอะเริ่มรู้จักตัวคุณเองว่า ค้นพบหาตัวเองได้แล้วว่าตอนนี้คุณมีศักยภาพในด้านใดมีความสามารถในด้านใดคุณขุดขึ้นมาเจอแล้วคุณค้นพบแล้วว่า ตอนนี้ฉันมีโลกใหม่ที่สดใสแล้วฉันจะไม่เป็นแบบนั้นอ่ะนี่เป็นไงอ่ะ โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ตัวเลือกต่างๆเนี่ยเป็นไงไม่ได้เรื่องเลือกดีนักตอนนี้เลือกไม่ถูกเลยเป็นไงมีงูนี่ตะขาบเลือกเข้าไปให้มันกัดให้ตาย ทีนี้ใช้วิธีไล่เวทมนต์แล้วอาจจะนั่งสมาธิหรืออะไรขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลขอให้ผู้หญิงคนนั้นคนที่มีความน่ารัก ให้เขากลับมาหาเรานะให้เขามองเราอีกสักครั้งหนึ่งนะขอโอกาสอย่างนั้นนะ ประมาณเนี้ย ซึ่งตอนนี้ตัวคุณโอ้โหความคิดคุณมีหลายสเกลมากคุณก็จะคิดนี่เดี๋ยวจะทำงานตัวนี้เดี๋ยวจะทำงานตัวนั้นเดี๋ยววันหยุดฉันจะไปเที่ยวตรงนี้ฉันจะไปหาเพื่อนคนนั้นเดี๋ยวฉันก็จะทำอาหารฉันจะเรียนทำคุกกี้ฉันจะทำอะไร มากมายในหัวสมองของคุณละ คนคนนี้ก็คิดแล้ว เอ๊ะ เขาเป็นอะไรทำไมเดี๋ยวนี้เขาไม่เหมือนเดิมเขายังรู้สึกดีกับเราอยู่ไหมนะเชื่อ ยังจะถามอีก รู้สึกผิดหวังไงผิดหวังไงมันไม่เป็นอย่างที่คิด นี่ไง คาดหวังว่าจะได้กลับมารื่นเริงมาอะไรด้วยกันอีกฝันกลางวัน ทีนี้เดี๋ยวจะมีการติดต่อสื่อสารจากเขามานะจะสื่อสารมาเยอะเสมือนกับแบบว่าสมัยก่อนที่คุณสื่อสารกับเขาแล้วเขาไม่สนใจคุณเขาจะสื่อสารกลับมาหาคุณอีกนะคุณใส่จัดเต็มเลยนะเงียบสนิทเสมือนตายไปเลยนะไม่ต้องไปตอบกลับเพราะว่ามันอยู่ทางไกลกันด้วยไงเล่นกลับเลยนะโอเคนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาให้นางฟ้านะคะเราจะให้นางฟ้าเนี่ยวันนี้แพนพานางฟ้ามา บางแสนด้วยนะ นางฟ้ามาทำงาน พามาบางแสนแล้ว ช่วยกันทำมาหากินหน่อย <laughs> โอเค ให้นางฟ้าช่วยบอกนะคะว่าคุณควรจะทำยังไงคุณควรจะทำยังไง5ใบนะคะ อันนั้นแน่สงสัยสิ นางฟ้าบอกว่า free yourself อิสระไปเลยอยากทำอะไรทำไปเลยไม่ต้องไปสนใจอยากเป็นอะไรก็เป็นไปเลย love yourself first ตอนนี้ให้หันกลับมารักตัวเองไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปสนใจอีแอบเข้าใจป่ะ release your ex อีนี่ก็เป็น your ex ก็ได้หาใหม่ เพราะคุณมีแรงดึงดูดแรงปรารถนาเยอะนะ แต่อย่างน้อยๆนางฟ้าก็ยังบอกว่าก็อย่ากันนั้นเลยช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่ห่างๆกันก็ได้นะมันก็เลยต้องเกิดเหตุการณ์ประมาณนี้นะ ก็ยังไงซะ worth waiting for ความรักความสัมพันธ์นี้มันก็คุ้มค่าแก่การรอคอยคุณจะคอยป่ะคะ คุณจะคอยไหม ถ้าคุณคอยคุณคอยไปเลยแพนไปก่อนละบ๊ายบาย